พระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 10 เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ขอกล่าวได้ร่วมกันดำเนินงานถนนโครงการสายวัฒนธรรมไหว้พระเมืองศรีของดี 9 วัด ได้รับการตอบรับจากผู้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 10 เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ เพื่อทรง
เมื่อมาวัดนะครับจะถูกกับจิตอยู่ที่ใจนะครับเราต้องทำ ทุกวัดที่ไปนะครับต้องมาด้วย
รณะขมนาริติตัง กานาติปาตาเว
อย่างสูง เรียนท่าน นายกสมาคม ธุรกิจท่องเที่ยว จังหวัด ท่านเกษมสืบเสน รองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ
นี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะสำหรับทุกท่านที่จะไปร่วมไหว้พระด้วยกันขอโบกมืออีกรอบนึงค่ะจะไปทำบุญร่วมกันค่ะในทริปนี้
ถ่ายพุงหน่อย
ขมแมวพุงด้วยนะคะช่างภาพบอกขมแมวพุงค่ะ 2 3ค่ะ สาธุ จะสาธุแรงค่ะเดี๋ยวเสียงเข้า
ยืนกับดู